อุ๊ยได้นัวหมดเลย
Oh my god
ขอบคุณพี่นะพี่การพี่ฮาเดสพี่กิมโกะพี่หัตถภาคุณสุตยาคุณเน็กคุณแอตตี้คุณน้ำอุ่นคุณ OMG ครับ
ว้าว ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่นัทนะคะ ขอบพระคุณพี่นัทพี่กันนะคะ พี่สารฝันพวกเรานะคะ
การ
มันไม่ได้เพื่อน
Джип, guys, girls, связь, сайт, вайс, зад, nice, go, взгляд,
เฮ้ย ข้างล่างเขาใส่อะไรอ่ะว้าว
клуб, я,
ข้างล่าง
брак, жаль,
คือแบบ
я,
Oh my god
стар. Каждый день новые кроссовки, на лице татуировки. У тебя есть парень, но его нет на тусовке. У тебя такие ноги, ты моя газировка. Тебя круто звуком.
เฮ้ย
Ты Пепси. Ты Пепси.
เมฆยิ้มอะไรอ่ะ
แม่เก็บหน้าด้วยเพื่อน
จอมันขยายได้ป่ะ
เฮ้ยข้างล่างเขาแบบโป๊มากเลยอ่ะ
หมูเซ็กซี่มาก
Ты Пепси.
หน้าพิมพ์แดงมากเลยตอนเนี้ย
มันจะตัดไม่ได้เพื่อน
Left, swipe.
ว้าว
Bravo. Perfect.
ว้า
Perfect.
ว
ใครเริ่มมาเลยเหรอพี่นัท ใครมาเลยเหรอ
Oh my
ผมลุกนั่ง100 ครั้งเลย
โอ้ my god แล้วหุ่นเขาดีด้วยเนาะ
god พิมพ์แจกเงินเดือนด้อมแล้วนะคะ ด้อมโอเคนะ Wow, you're amazing.
Bravo. Perfect.
Wow,
เมฆ your turn
amazing.
อ่ะ100 ครั้ง
ร้อยจริงเหรอ
อ๋อ yes
ต้องมันขาด
50ก็ได้50
50 50 50
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินไม่ไหว
วิ่งสบายโอเค เอานะ
เขาสบายด้วย
1
เออ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
พี่โกแอบไปปาของขวัญมาหนูรู้นะ
6 8 9 50
แม่เกือบยืนไม่ไหว
คุณเมฟขอบคุณค่ะ
ลืมไปว่าการเล่นขาเป็นสิ่งสำคัญ
So strong แม่ so strong
Oh my gosh
เก่งมากบราโว
เก่งมาก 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 พี่โนบิตะขอบคุณค่ะ
และจะเอา 100 ทีเมื่อกี้ 50 เกือบยืนลุกไม่
ไม่เดี๋ยวมาทีใช่
happy ใช่ไหมพี่โนบิตะ
ขึ้นเลย
บางทีผมก็ลืมไปพี่บูมว่าผมเล่นส่วนอื่นแต่ไม่ได้เล่นขา
<laughs> แล้วเมื่อกี้จะเอา100ทีปะโท
มันฮึกเหิมไปหน่อย
Thank you so much, yiyi.
Thank you.
I really loved your dance. You're so talented.
Love your dance too ยี ยี่ Thank you very much.
I really like your dance.
The best for me.
พี่นะคุณขอบคุณค่ะ แม่อย่าลืมฟอนะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
แม่งมันร้ายวะ
เออแม่มัน
พี่บูมผม
แม่งมัน
ร้าย
ใสๆตอนนี้ผมดูร้ายมากเลยเพราะว่าพิมพ์
ร้าย
ตอนเนี้ยไม่มีใครทำอะไรเลยนอกจากหน้าแก
แม่งมันร้าย
แกทำตัวเองเมฆ
ยิ้มเฉยๆแล้วเป็นคน happy โลกสดใสไงแล้วเลยแบบ
โอเค
just smile
โอเค
โอเค thank you.
Thank you. บายบาย ขอบคุณพี่บูมนะคะ ขอบคุณบ้านพี่บูมที่สานฝันให้เพื่อนพิมพ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่บูมนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ผมคุณเมฆขอบคุณยี่ยี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
อ้าวพี่นะคุณขอบ